ไงลุยจิ มึงเป็นเหี้ยอะไรมาริโอมึงปีชาบิ๊กไบค์กูเหรอฮะ
กูเกลียดเด็กแว้นว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
แว้นพ่องดิคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ทุกคนนี่จำเป็นต้องเป็นเด็กแว้นหมดเลยใช่ไหมฮะ
เพื่อนกูแย่ละสิตอนนี้มาริโอบ้าไปแล้วตอนนี้มาริโอกำลังเสียสติไปแล้ว You motherfucker ถึงเวลาตายของพวกแกแล้วไอ้พวกเกย์ตุ๊ดแตกเอ้ย สู่ความวุ่นวายอันไกลโพ้น
แย่แล้ว ตอนนี้มาริโอต้องการที่จะฆ่าพวกเราแน่ๆนายพูดบ้าอะไรน่ะมันไม่ฆ่าเราหรอก
พ่อมึง อ๋อ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้โห เอาละมึงถึงเวลาแล้วไอ้พวกเกย์มึงเจอกล้วยมหากาฬ โอ้เหี้ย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  ถึงเวลาของมึงแล้ว โอ้ประคำน้อยเอ้ย เดี๋ยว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 มาริโอนายคิดจะทำอะไรน่ะ
ฉันกำลังจะบีบคอตุ๊ดไง สุดยอดฉันจับโซนิกได้แล้วแหละ
ได้โปรดมาริโออย่าทำฉันเลยนะ มึงนอกใจกูรุจิ มาริโอ โอ้แย่ละสิไอ้เหี้ยตัวเหี้ยตามมา fuck you เคโทษ โอ้แย่ละสิเอานี่ไปแดกซะอาหารหมา มึงตายซะไอ้เหี้ย fuck you เคโทส
ไงมาริโอ โอ้แย่แล้ว
มึงต้องตายเคโทส